บอนกระดาษด่างขาวต้นนี้อายุต้น ห้าเดือนค่ะ ตอนนี้คือหวงหน่อมากๆค่ะ ยังไม่ให้หน่อเลยเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ออกใบเผือกแบบถี่ๆเลย พอได้ใบเผือกเนี่ยใบของเขาจะช้ำง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเผือกก็คือเผือกจริงๆนะคะ ได้ชมประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วขอบใบของเขาก็จะเริ่มไหม้แล้ว ส่วนใบแบบนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ บาง บางใบก็สามอาทิตย์ได้นะคะ กว่าเขาจะจะเป็นใบไหม้นะคะ พอเกิดใบไหม้ขึ้นก็ต้องตัดนะคะ แต่ตอนนี้คือหวงหน่อค่ะเพื่อนๆ หวงหน่อมากๆทั้งที่ตาหน่อเนี่ยออกรอบโคนต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ดอลล่าก็เอาดินมากลบ แล้วมารอดูว่าตาที่เกิดขึ้น จะออกเป็นหน่อให้แม่ดอลล่าหรือไม่นะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ มาชมบอนกระดาษด่างขาวแล้วก็ต้นไม้ทุกๆต้นที่แม่ดอลล่าปลูกหลังจากได้รับน้ำฝนเมื่อคืนค่ะ ไปติดตามชมคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บอนกระดาษด่างขาว อายุต้นที่แม่ดอลล่าเริ่มปลูกก็ห้าเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นบอนกระดาษด่างขาวที่หวงหน่อมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ยังไม่ให้หน่อสักหน่อเลย แล้วก็ออกใบเผือกถี่มากค่ะ ทีนี้พอได้ใบเผือกอย่างนี้นะคะเพื่อน เขาจะช้ำง่ายค่ะ ช้ำง่ายนะคะ ต้องรีบชมเลยค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์ใบของเขาก็จะช้ำแล้วก็ต้องตัดนะคะ ตัดทิ้ง ถ้าเป็นใบด่างอย่างนี้ โอ้กว่าจะช้ำนะคะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบกับถุงเงินถุงทองนะคะ ที่ให้ไหลเนี่ยดกมากๆเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คือเริ่มให้ไหลกันหมดแล้วเนี่ย อายุต้นก็เกือบเท่าๆกันนี่แหละค่ะ แต่บอนกระดาษด่างขาวยังไม่มีวี่แววว่าจะให้หน่อเลยนะคะ แม่ดอลล่าก็ปรุงดินปลูก เป็นดินร่วนนะคะ ก็คือดินสูตรหมักใบไม้ผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ อัตราส่วนสามต่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะให้หน่อ ถึงแม้จะมีตาหน่อเกิดขึ้นรอบโคนต้นนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าก็หาดินมากลบเนี่ยตาหน่อของเขานะคะ แต่ก็ไม่แทงหน่อ ทำยังไงดี เนี่ยค่ะ ตาหน่อเยอะเลย หรือว่าต้องรอ ก็ต้องรอเลยค่ะ เพื่อนๆทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอค่ะ เนี่ยค่ะ ตาหน่อก็เกิดขึ้นนะคะ เนี่ย เยอะอยู่ค่ะ หาดินมากลบไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ หรือว่าต้องกลบให้สูงกว่านี้ หรือยังไง ทำยังไง เนี่ยค่ะเพื่อนๆ รอยตัดนะคะ นี่ก็คือใบเผือกค่ะเพื่อนๆค่ะ ทั้งที่เขาเป็นใบ ใบ ใบหลังจากใบที่เป็นลายด่างนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาช้ำแม่ดอลล่าก็ต้องตัดทิ้ง นี่ค่ะ สวยงามค่ะบอนกระดาษเนี่ย บอนกระดาษด่างเนี่ยเขาเขามีความด่างลายตั้งแต่ก้านใบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ออกสีชมพูนะคะ เนี่ย รอยด่างของเขานะคะเพื่อนๆทั้งก้านเลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ถ้าเอาลงดินก็ต้องปรุงดินใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าดินบริเวณห้องพักแม่ดอลล่าเป็นดินแน่นดินเหนียวเหนียวนะคะ ดินที่ขนมาถมที่นะคะเพื่อนๆโอ้กว่าต้นไม้แต่ละต้นจะโตได้เนี่ยต้อง ฟื้นดินเนี่ย ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ แม่ดอลล่าก็ใช้วิธีการลากปุ๋ยคอกเป็นกระสอบกระสอบโรยลงไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็ รอฝนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยชะ ปุ๋ยคอกลงไปในดิน แล้วก็ฟื้นดินขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะ โรยผงชูรสรอบโคนต้นอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อถึงรอบการใส่ปุ๋ยครั้งต่อไปก็น่าจะถึงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่ผงชูรสแม่ดอลล่าหมดก็ต้องไปซื้อใหม่นะคะนี่ค่ะ ส่วนต้นอื่นๆนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆฝนตก แล้วก็ช่วงกลางคืนก็ฝนตก ก็ดีดามากเลยค่ะ ต้นไม้เนี่ยได้น้ำฝนนะคะเนี่ยค่ะ สดชื่นนะคะ ต้นโกยเงินก็เริ่มแทงยอดใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆทุก ทุกทุกกิ่งเลยค่ะนี่ค่ะ ยอดใหม่ของเขานะคะ นี่ต้นโกยเงิน นี่ค่ะ ต้นเสยกเสยกเสยกเสยงนี่ค่ะ หรือกวักเงินกวักทองนี่ค่ะเพื่อนๆ เรียกยังไงถึงจะถูก <laughs> ก็เริ่ม นี่ค่ะเพื่อนๆแขนงใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เยอะค่ะ สวยๆทั้งนั้นค่ะ นะคะ ทุกต้นก็คือสามารถที่จะ เอ่อ เอามาขยายพันธุ์ได้ทั้งหมดนะคะ ยกเว้นบอนกระดาษด่างขาวนี่แหละค่ะเพื่อนๆที่หวงหน่อนะคะ นี่เลย เป็นต้นไม้ที่ได้รับน้ำฝนนะคะ เช้านี้แม่ดอลล่าก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ สวยงาม นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ทุกต้นนะคะ แม่ดอลล่าจะปรุงดิน ปรุงดินปลูกแบบ ดินร่วนนะคะ ปรุงดินปลูกแบบดินร่วนทุกต้น การให้ปุ๋ย ให้น้ำก็เหมือนกันทุกต้นนะคะเพื่อนๆ จึงรู้ว่าแต่ละต้นเนี่ย เขาเจริญเติบโตแบบไหนแตกต่างกันยังไง เพราะว่า จุดเริ่มต้นของเขานี่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือต้นมิกกี้เมาส์นะคะ ออกดอกค่ะเพื่อนๆ หลังจากแม่ดอลล่าโรยผงชูรสไป เดือนเดือนครึ่งหรือสองเดือนครึ่งนี่แหละค่ะเพื่อนๆ รอบโคนต้นนะคะ ดอกก็ออกแล้วค่ะนะคะนี่ค่ะสวยๆ อย่างนี้เลย ต้นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ อายุต้นก็ ประมาณหนึ่งปีค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่เสือคะพี่เสือจะไปไหนลูกระวังรถนะ นี่ค่ะ ออดิบดำเนี่ยได้ฝนเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆ อยากให้มาชมจริงๆค่ะ เจ้าออดิบดำเนี่ย คือ เป็นไม้ที่ ใหญ่ยักษ์นะคะสะใจไปเลยนะคะ ปลูก ปลูกแบบนี้เนี่ย ทำให้ ต้นของเขาได้รับน้ำฝนนะคะ ถ้าปลูกลงกระถางแล้วเอาเข้าไปไว้ใต้ชายคาเนี่ยไม่ค่อยโตเลยค่ะ พอต้นไม้ได้รับน้ำฝนนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เนี่ยค่ะ นวลของเขาเนี่ย เคลือบอย่างนี้เลยนะคะ เอานวลออกค่ะ ก็จะเป็น ดำนี่ค่ะ ก้านดำเลยนะคะ นี่คือออดิบดำค่ะ ทุกต้นก็จะออกลูกออกหลานนะคะ หน่อดก เป็นอย่างนี้เลยออดิบดำนะคะ บอนดำอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีแต่เจ้าบอนกระดาษด่างขาวนี่แหละค่ะ ที่ไม่ให้หน่อเลย บอนเลมอนนี่ก็ ให้หน่อถี่เหมือนกันนะคะ ก็แยกออกมาได้หลายถุงดำแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ปลูกไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่ฟอร์มเต็มนะคะ เขาก็เลยดู ดู ดูเยอะนะคะ ดู สวนแบบแน่นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่างชบาเมเบิลเนี่ย ก็ แตกแขนงกิ่งแล้วก็ต้นของเขาเนี่ย สูงใหญ่นะคะ พอเจอลมก็จะโน้มลงค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กิ่งหักนะคะ เป็นการ save ตัวเองโดยธรรมชาติค่ะเพื่อนๆแล้ว <coughs> กิ่งบางกิ่งก็ฉีกขาดนะคะเพื่อนๆ เจออย่างนี้นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย แบบนี้แม่ดอลล่าจะไม่ตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าสังเกตว่าเปลือกหุ้มของเขาเนี่ยไม่ได้ขาดออกจากต้นแม่นะคะ น้ำเลี้ยงของเขาก็ยังไปเลี้ยงกิ่งที่ฉีกขาดได้ เขาก็ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ เพียงแต่หาอะไรมาให้เขาพาดเพื่อพยุงกิ่งเขาไว้นะคะ แม่ดอลล่าก็ปักหลักไม้ไผ่แล้วก็เอาขวดน้ำเนี่ยมาเสียบแล้วก็เอ่อเอากิ่งที่ ที่หักที่ฉีกนี่มาพาดไว้นะคะ ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆประยุกต์ใช้ สิ่งรอบตัวมา มามาทำสวนนะคะ ก็ได้ผลดีค่ะ นี่ค่ะ ต้นกัญชานี่ก็กินวันละใบสองใบนะคะเพื่อนๆยาสุกใส่ญาติของแม่นันล่า เห็นไหมคะ แต่ละต้นเนี่ยออกลูกออกหลานนะคะ ให้หน่อ เยอะมากเลย แต่บอนกระดาษด่างขาวก็ ต้องรอลุ้นต่อไปค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าก็คาดว่าพอเอาดินมากลบโคนต้นของเขาแล้ว ตาหน่อที่เกิดขึ้นรอบโคนต้น คงเจริญเติบโตเป็นหน่อนะคะเพื่อนๆก็คาดว่าอย่างนั้น ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าบอนกระดาษด่างขาวเนี่ย ตาหน่อที่เกิดขึ้นจะให้หน่อออกมาสมบูรณ์หรือไม่หรือว่าจะเหี่ยว แล้วก็ไม่ให้หน่อเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ